นั่งสมาธิแล้วเกิดอาการดังนี้ อย่าออกจากสมาธิ อาการของญาณหนึ่งถึงสี่ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะ ก่อนจะไปรับชม รับฟัง เรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอิมินา Channel ด้วยนะคะ เหตุผลที่ต้องนั่งสมาธิให้ได้ฌาน ฌานคือความชำนาญในการสงบกิเลสห้าอย่างได้แก่ กามฉันทะ ความชอบใจทุกอย่าง มีเรื่องเพศเป็นต้น พยาบาท ความคิดอาฆาต ถีนมิทธะ ความหดหู่ ความขี้เกียจ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย อุทธัจจะ กุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ ทำไมต้องมีฌาน ฌานหนึ่ง คือการไม่รำคาญในเสียงรอบข้าง เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ หรือเรียกง่ายๆว่ามีสมาธิในการทำงาน แค่มีฌานหนึ่ง คือศีลห้า ครบเพื่อนิพพาน คิดเสมอว่าเราจะต้องตาย ไม่คิดว่าเราถูกเสมอแค่นี้ก็เป็นพระอริยโสดาบันได้แล้ว เพราะเราไม่สงสัยในการปฏิบัติ และก็ถือศีลเพื่อนิพพาน แต่ถ้ามีฌานสามถึงสี่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เพราะจะมีปัญญามากขึ้น แก้ไขปัญหาได้เร็ว อะไรเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด ก็จะรู้เองโดยไม่ต้องไปอ่านหนังสือ หรือตระเวนหาครูบาอาจารย์ให้มากมาย สิ่งสำคัญจะเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าเข้าใจทั้งหมดมีแต่พระพุทธเจ้าแค่เข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น วิธีนั่งสมาธิให้ได้ฌานสี่ภายใน สามสิบ นาที สำหรับคนที่ฝึกใหม่เท่านั้น ก่อนนั่ง หนึ่ง อาบน้ำให้ร่างกายเย็นสบายเสียก่อน สอง รับประทานอาหารมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง สาม เคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างจริงใจ สี่ กล่าวว่าสิ่งใดที่ข้าพเจ้าทำผิดต่อพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และผู้มีบุญคุณทั้งหลายทั้งในชาติปัจจุบัน และอดีตชาติทุกภพทุกชาติ ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ ห้า อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอไปนิพพานชาตินี้ ไม่ขอเกิดอีกแล้ว ต้องคิดจริงๆ เพื่อการเกิดจริงๆ หก ให้พนมมือคิดในใจว่า ขอพระพรหมเทพเทวดา ร่วมอนุโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าทำในครั้งนี้ด้วยเถิด เจ็ด สวดนะโมสามจบ อิติปิโสหนึ่งจบก็ได้ แปด อาราธนากรรมฐานว่าขออำนาจบารมี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ประถม ขอให้การนั่งกรรมฐานของข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง และบรรลุมรรคผลนิพพานด้วยฉับพลัน ในชาติปัจจุบันณกาลนี้ด้วยเทอญ เริ่มนั่ง หนึ่ง ท่าขัดสมาธิ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ ให้ท้องป่องและค่อยๆหายใจออกทางปาก ให้ท้องแฟบประมาณสามครั้ง เพื่อไล่ลมหยาบออกจากร่างกาย สำหรับบุคคลที่นั่งแล้วถอนหายใจบ่อย สอง หายใจเข้าพุทหายใจออกโท ภาวนาตามที่ถนัดก็ได้หรือพูดพุทโธในใจ ไม่ต้องดูลมหายใจก็ได้ สาม นึกถึงพระพุทธรูปองค์ที่ชอบว่ารออยู่ข้างหน้าแล้วจินตนาการว่าเป็นสีใสเหมือนแก้วและมีแสงดวงขาวอยู่ที่อกพระส่องมาที่หน้าเรา ถ้านึกไม่ออกให้ลืมตามองพระพุทธรูปก่อน สี่ นั่งตัวให้ตรง แต่อย่าเกร็ง เมื่อนั่งแล้วรู้สึกตัวว่าเอนไปหน้าหรือหลังก็ตามให้ปล่อยเอนไปอย่าดึงตัวกลับ ถ้าน้ำลายจะไหลหรือจะผายลม เลอ ท้องร้องก็ปล่อยไปเลย อย่าฝืนเด็ดขาด ห้ามขยับทุกส่วนของร่างกาย แนะนำนั่งที่บ้านหรือที่ไม่มีคน เพราะคนข้างๆจะคิดว่าเราไม่มีมารยาท ถ้าเรากั้นผายลม หรือดึงน้ำลายไม่ไหว เป็นกิเลส เพราะอายหรือเรียกว่า มาหลอกก็ได้ว่าเราจะอาย หรือกว่าท่านนั่งไม่สวย สมาธิก็จะหลุด สักพักก็จะเข้าฌานหนึ่ง ห้า อาการของฌานหนึ่ง เราก็ไม่รำคาญเสียงของคนรอบข้าง ลืมเหนื่อย ลืมยุงกัด ไม่รู้สึกปวดขา หก อาการของฌานสองคือสัมผัสของทิพย์ เช่นรู้สึกว่ามีอะไรมาลูบหน้า ลูบตัว มีเสียงคนเดินรอบตัว เห็นภาพอดีต หรือภาพอนาคตบ้างแวบๆ เหมือนมีมดมาไต่หน้า เหมือนมีตัวอะไรมาเลื้อยที่ตัวเรา เห็นพระฤาษีหรือพระห่มผ้าเหลือง มาสอนเดรัจฉานวิชา วิชาที่ขวงพระนิพพาน ได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาคุยกันข้างๆ เห็นภาพคนที่ไม่รู้จัก เห็นเลขหวย ได้กลิ่นของทิพย์เหม็นบ้าง หอมบ้าง จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างเท่านั้น แต่อย่าสนใจนอกจากภาพพระที่เรานึก แต่ถ้าเป็นภาพพระพุทธรูปองค์อื่น หรือภาพพระพุทธเจ้าเสด็จมา ให้จินตนาการไปว่า กราบที่เท้าท่านสามครั้ง หรือถ้าเห็นแสงคล้ายไฟฉายส่องมาที่หน้า ให้รวบรวมกำลังใจว่าถ้าตายตอนนี้ขอไปนิพพาน และอธิษฐานในใจว่า ขอไปอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์พระปฐม เมื่อเราไปปรากฏตัวต่อพระพักตร์ของพระองค์แล้ว ให้ทูลถามว่าข้าพเจ้าอยากไปนิพพานชาตินี้ควรทำเช่นไร พระพุทธเจ้าข้า และท่านจะตอบเป็นเสียงโดยไม่อ้าปาก และให้เราปฏิบัติตามที่ท่านบอกตลอดชีวิต แต่ถ้าท่านไม่เห็นตามนี้ก็ไม่เป็นไรสักวันจะเห็นเอง เจ็ด อาการของฌานสามคือการทรมานร่างกายอันเกิดจากกรรมที่เคยทำไว้ เช่น เมื่อภาพอย่างอื่นที่ไม่ใช่พระหายไป จะเริ่มปวดหัวเข่าทั้งสองข้างอย่างรุนแรง มีไอร้อนขึ้นตามตัว หงุดหงิดเป็นเหน็บเป็นตะคริว ปวดหลัง เจ็บท้อง ปวดคอ จี๊ดที่หัวใจ หายใจไม่ค่อยออก หนักไหล่เป็นต้น จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือสองอย่างเท่านั้น อย่าขยับร่างกายหรือสนใจอาการปวด จะปวดแค่ประมาณ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น จนถึงสะดือก็จะหายปวดเอง แปด อาการของฌานสี่ คือเมื่อหายปวดทรมานร่างกายแล้วจะรู้สึกโล่งสบาย เหมือนไม่มีตัวตน คำภาวนาพุทโธหายไป เสียงรอบข้างหายไป หูดับเห็นแต่ความว่างเปล่า เหมือนหมอกขาวหรือเทาลอยอยู่ ให้คุมอารมณ์นี้ไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ในครั้งแรกๆเท่านั้น เพื่อให้รู้อารมณ์ของฌานสี่ว่าเป็นเช่นไร แต่เมื่อนั่งเข้าฌานสี่ได้ในครั้งต่อไป หลังจากหูดับไม่ได้ยิน เราจะไปสู่สถานที่ใดที่หนึ่งคล้ายความฝัน เราจะปล่อยไปตามเรื่องราวที่เห็นก็ได้ แต่ทางที่ดีคือให้รวบรวมกำลังใจว่าถ้าตายไปตอนนี้ขอไปนิพพาน และอธิษฐานในใจว่าขอไปอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์พระปฐม ด้วยเถิด เมื่อเราไปปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์แล้วให้ทูลถามว่า ข้าพเจ้าอยากไปนิพพานชาตินี้ควรทำเช่นไร พระพุทธเจ้าข้า และท่านจะตอบเป็นเสียงโดยไม่อ้าพระโอษฐ์และให้เราปฏิบัติตามที่ท่านบอกตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่เห็นตามนี้ก็ไม่เป็นไรสักวันจะเห็นเอง หรือให้พิจารณาวิปัสสนาวิจารณญาณเก้าในฌานสี่ได้เลย ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ